ในวงการนรีเวชของจีน มีคนไทยติดหนึ่งในสิบของหมอที่เก่งที่สุดในกรุงปักกิ่ง ทุกวันนี้เปิดคลินิกแค่ สิบห้า วินาที คนไข้ก็เต็ม แต่กว่าจะถึงจุดนี้ได้ คุณหมอบอกว่าต้องยอมทุบหม้อข้าวไปตายเอาดาบหน้า ติดตามเรื่องราวของคุณหมอยุทธกิจเจ้าของฉายา หมอเทวดา ได้จากรายงานของคุณโบศิวัตรา รายงานจากกรุงปักกิ่งครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ ก็ เรียกว่าทุบหม้อข้าวเลยแล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าคือ
อืม
ถ้าเรียนไม่ได้รักษาคนไข้ไม่ได้อดตายอันเนี้ยจากตัวเคสที่ผมเจอเองเนี่ยผมเจอเยอะมากที่ประเภทว่าเข็มเดียวคายสามครั้งหายมันมีเส้นบางๆระหว่างความแตกต่างของคำว่าแพทย์ กับคำว่าธุรกิจการแพทย์
คนไทยในจีนวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณหมอยุทธกฤษอ่างมณีกุล แพทย์แผนจีนชาวไทยซึ่งหลายคนเรียกเขาว่าหมอเทวดา คิวของคุณหมอในแต่ละวันจะถูกจองเต็มภายใน สิบห้า วินาที และคนไข้ยังรีวิวให้คุณหมอเป็นหนึ่งในสิบหมอนรีเวชที่ดีที่สุดในปักกิ่ง ในแพลตฟอร์มเสี่ยวหงชูของจีน โรงพยาบาลที่คุณหมอรักษาอยู่คือโรงพยาบาลหงอีฐาน ใจกลางกรุงปักกิ่ง วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอ ดูการทำงาน พร้อมๆกับสัมผัสชีวิตของคุณหมอในมุมของพ่อบ้านปักกิ่ง ซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
จริงๆในโรงพยาบาลเนี่ยเขาเริ่มงานตอนบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อ
ผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยคือบ่ายโมงครึ่งมัน ผมเลื่อนมาเป็นบ่ายโมง
อื
แล้วก็ตอนนี้บ่ายโมงเนี่ยก็ไม่ได้แล้วผมเลื่อนมาประมาณบ่ายโมงเป็นเที่ยงสี่สิบ
ม อ้าว
คนมันเยอะมากครับปกติเนี่ยเขาจะเรียกเวินใต้ฝู
อืม
ก็คือหมอเวินแต่ว่ามันมีเนี่ยคือมันมีมันมีหนังหนังจีนอยู่อันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเวินไทอี
อ๋อ อืม
คือไทอีเนี่ยเป็นหมอหลวง เขาอยู่มันมีในหนังมันมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนไข้บางคนเขาก็จะเรียกเวินไทอีเขาเรียกเราเรียกติดตลกคุยกันให้สนิทสนมเลยเริ่มต้นเลยเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นหมอถึงแม้ว่าเนี่ยคุณคุณปู่กับคุณพ่อเนี่ยจะเป็นแพทย์แผนจีนแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นหมอผมแต่ก่อนเนี่ยทำธุรกิจ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เริ่มทำแล้วเนี่ยตอนอายุสิบสี่ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มี
อืม
Windows มีอยู่ครั้งนึงเนี่ยผมตกจากหลังคา สักเอ่อ
อืม
หกเมตร ตอนนั้นตกลงมาปุ๊บเนี่ยสลบสลบเลยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ อืม
มาตื่นอีกทีนึงคืออยู่ในโรงพยาบาลละกระดูกไหปลาร้าหลักหัก
อ่าฮะ
กระดูกกรามหักพอตอนพักฟื้นเนี่ยพักฟื้นขึ้นมาเอ่อคุณพ่อ
ค่ะ
ก็ช่วยจัดกระดูกให้แล้วก็ให้กินยาจีนบำรุง ก็ตอนที่ที่พักฟื้นเนี่ยคือคือตอนกรามมันหักเนี่ย
อืม
คือมันกินอะไรไม่ได้เลยมันทานไม่ได้คือห้ามเคี้ยว
ค่ะ
ผมได้แต่ดูดดูดหลอดคือคือกรามเนี่ยถูกมัดแล้วก็ได้แต่ดูดหลอดก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
เงินสำคัญหรือว่าสุขภาพสำคัญประกอบกับตอนนั้นเนี่ยเอ่อคุณพ่อเขาก็เริ่มเปรยๆบอกว่าเนี่ยไอ้ที่เขาทำเนี่ยมันช่วยเหลือคนได้
อืม
แล้วเขาเองเนี่ยก็อายุมากขึ้นแล้ว
อืมฮึ
เขาก็ไม่อยากให้มันเนี่ยให้ตัวนี้มันเสียไปมันสูญหายไปจริงๆผมก็ตอนนั้นเนี่ยทำงานมาประมาณ
สูญหาย
สิบกว่าปีละ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วชีวิตใช้ชีวิตมันคืออะไร
อืม
เงินคืออะไร พอพูดถึงเรื่องสืบทอดขึ้นมาเนี่ยผมก็บอกอืมงั้นก็คิดดูก็โอเคผมสืบทอดก็ได้ผมก็รับปากเขาท่านว่าเออผมผมจะสืบทอดนะแต่ว่า เออผมจะเดินเส้นทางเส้นเนี้ย
อืม
มันต้องทำมาเป็นอาชีพ
อ
คือมันต้องเป็นอาชีพืของผมต่อไป
ม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็มีความคิดอยู่ว่าผมจะเรียนที่ไทยดีหรือจะเรียนที่จีนดีแต่ตอนนั้นไทยเนี่ยเองก็มีอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
สามถึงสี่ มหาวิทยาลัยแล้ว
อืม
ที่สอนแพทย์แผนจีนอยู่ คือถ้าเรียนที่ไทยเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าผมสามารถ ที่จะเรียนไปด้วย
ค่ะ
ทำงานไปด้วย
อืม
พอคิดตอนหลังเนี่ยคือ ผมคิดว่าถ้าผมจับปลาสองมือเนี่ยผมคิดว่าผมจะเรียนได้ไม่ดีผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นก็ปิดบริษัท มาเมืองจีนตอนนั้นอายุประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยก็ ก็ เรียกว่าทุบหม้อข้าวเลยแล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าคือ
อืม
ถ้าเรียนไม่ได้รักษาคนไข้ไม่ได้อดตาย ในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดคือจากเดิมเนี่ยผมอยู่เมืองไทยเนี่ยเอ่อผมทุกวันทำงาน
อืม เจ้าของธุรกิจ
ทำงานทุกวันทำงานทำงานทุกวันหาเงิน
อืม ค่ะ
เอ่อมีรถมีบ้านอยากกินกินอยากใช้ใช้
อ่า อ่า
อยากเที่ยวเที่ยว
อืม
ผมมาอยู่เมืองจีนปุ๊บเนี่ย คือกลับมาใช้ชีวิตนักเรียน คือหนึ่งมันต้องประหยัดผมนั่งรถสาธารณะ
ค่ะ
ไม่กล้ากินไม่กล้าใช้คือผมก็กลัวว่าเอ่อเดี๋ยวไม่หมดเดี๋ยวเรียนไม่จบนอกจากเรียน
อืม
ไม่เที่ยวไม่เล่นผมเรียนเสร็จเข้าห้องสมุดอ่านหนังสือ มีเวลาไปนั่งฟังบรรยาย แล้วก็ไปนั่งตามอาจารย์ไปฝึกงานกับอาจารย์ก็คือทำทุกอย่างเนี่ยแทบจะเกี่ยวข้องกับเรื่องแพทย์แผนจีนทั้งหมด
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยมีความตั้งใจตั้งใจเดียวคือผมมาเรียนห้าปีภายในห้าปีผมต้องเป็นหมอรักษาคนไข้ให้ได้
การที่เราเป็นต่างชาติ
อืม
ภาษาภาษาไม่ใช่ภาษาเราเลยศัพท์แสงทางการแพทย์ ยิ่งเป็นแพทย์แผนจีน ซึ่งศัพท์แสงน่าจะโบราณ
ครับ
สร้างปัญหาให้กับคุณหมอไหม
อ่าจริงๆสร้างปัญหาเยอะ
อืม
คือคือต้องบอกว่าการที่ทุกอย่างมันใหม่หมดทุกอย่างมันเป็นภาษาจีน มัน เอ่อเราต้องปรับตัวแล้วก็ภาษาเนี่ยเราก็ไม่ได้คล่อง ผมนั่งอ่านหนังสือเนี่ย ผมอ่านหนังสือหน้าหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงอ่านเนี่ยผมเปิด dictionary เนี่ยผมต้องเปิดหน้าหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว
อืม
เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ประมาณสองปี
อืม
เริ่มท้อ
เริ่มท้อเลย
เริ่มท้อคือว่าผมก็ทำทุกวันผมก็อ่านทุกวันแต่ว่ารู้สึกเหมือนความรู้สึกว่า
ไม่พัฒนาเลย
ภาษาจีนไม่มันไม่ดีขึ้นคือเหมือนเวลาเราสอบเนี่ยคือเราไม่สามารถเขียนได้ว่าแบบมาถึงเราคิดอะไรเขียนอะไรคือถ้าถ้าเราไม่ท่องมา เราแทบจะเขียนไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเวลาก่อนสอบเนี่ยผมต้องท่องท่องท่องเขียนท่องเขียนท่องเขียนทั้งวัน ครับ
อืม
ก็ทำไปได้ประมาณสองปี ก็ก็ก็ขยันต่อไปก็ทำต่อไปมันทำอย่างอื่นไม่ได้
อืม
ก็ทำต่อไป พอปุ๊บเนี่ยเออมันขึ้นประมาณปีที่สาม ปีที่สามปุ๊บเนี่ยไอ้มันเริ่มมันเริ่มคล่องมันอยู่ดีๆมันก็เริ่มแบบว่าภาษามันเริ่มได้ ภาษามันเริ่มคล่องคือมันเริ่ม
เกิดจากการสั่งสมของเรา
ผมผมเชื่อว่าอย่างนี้คือเราจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันมีตัวแปรอยู่แค่สองตัว คือหนึ่งคือขยัน
อืม
สองคือวิธีการ
อืม
คือถ้าวิธีการไม่ถูกคุณขยันไปอ่ะ คุณก็ไม่สำเร็จหรอก
อืม
ถ้า คุณวิธีการถูกแล้วแต่คุณยังขยันไม่ถึงจุด
อืม
มันก็ยังไม่ถึง
อืม
แต่พอมันถึงเนี่ยมันถึงจุดปุ๊บมันมันก็จะพลิกของมันเองคือพอผมเริ่มภาษาได้ผมเริ่มอ่านหนังสือโดยไม่ต้องเปิด dictionary ผมเริ่มอ่านหนังสือได้เร็วขึ้นผมก็เริ่มมีเวลาเยอะขึ้น ทำให้ผมเนี่ย เอ่อไปใช้เอาเวลาไปนั่งฟังบรรยายไปตามอาจารย์เยอะขึ้น อย่างตอนผมมาเนี่ย ปุ๊บเนี่ยโรงเรียนคือมหาวิทยาลัยเนี่ยแจ้งเลยว่าเออเนี่ยถ้าคนเรียนดีนะจะมีทุนเรียนดีให้สำหรับนักศึกษาที่เรียนดีผมพอรู้ปุ๊บผมก็ยิ่งตั้งใจเรียนขึ้นกว่าเดิมคือหวังว่าเนี่ยจะได้ตัว
ค่ะ
ตัวตัวทุนเนี่ยมาช่วยแบ่งเบาภาระ
ค่ะ อืม
ค่าเทอม ซึ่งก็ทั้งหมดผมเรียนทั้งหมดเนี่ยแปดปี
อืม
ก็
รวมปริญญาโทด้วย
รวมปริญญาโทด้วยเรียนทั้งหมดแปดปีเนี่ยก็เอ่อได้ทุนมาเจ็ดปี
อืม
คือไม่ได้ทุนเนี่ยคือไม่ได้ทุนปีแรกเพราะว่าภาษาจีนไม่ดี ผมแบบว่าวันเสาร์อาทิตย์
อืม
หรือว่าปิดเทอมเนี่ยถ้าผมไม่ได้กลับไทยเนี่ยผมขอมาฝึกงานด้วยได้ไหม
อืม
ซึ่งอาจารย์เขาก็ตอบตกลงโอเค
อืม
ผมก็มีเวลาเนี่ยผมก็จะวิ่งไปไปฝึกงาน อันเนี้ยจากตัวเคสที่ผมเจอเองเนี่ยผมเจอเยอะมากที่ประเภทว่าเข็มเดียวคายสามครั้งหาย ไอ้เคสอย่างเงี้ยผมเจอเยอะมาก
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าแพทย์แผนจีนเนี่ยจะรักษาตรงจุด เอ่อ ผลออกมาเนี่ยเร็วมาก
ที่คุณหมอเลือกรักษาเฉพาะทางด้านนรีเวชเนี่ยเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือคนมีบุตรยากใช่ไหมคะ
ปัญหาเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาของว่าคนสองคนมันเป็นปัญหาของคนถึงหกคน คือเป็นปัญหาของสองครอบครัว
อืม
เมื่อมันแก้ปัญหาของเขาได้เนี่ยมันทุกอย่างมัน happy เนี่ยคือมันมีความสัมพันธ์หลายๆคู่เนี่ยคือเพราะว่าไม่มีบุตรเนี่ยหย่าร้างเนี่ย ก็มี
อืม
แล้วก็ความกดดันคืออย่างเช่น คนคือคน คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าไอ้การมีบุตรเนี่ย มันเป็นปัญหาของคนสองคน
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นปัญหาของผู้หญิงคนเดียว
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความกดดันเนี่ยคืออย่างเช่นพ่อแม่ฝั่งผู้ชายก็จะว่าทำไมถึงยังไม่มีลูกสักที ทุกครั้งเวลากลับไปตอนตรุษจีน ก็ก็จะถามว่าทำไมถึงยังไม่มีลูก
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนจีนไหม
เอ่อถือว่าเป็นเรื่องใหญ่คือคนจีนเขาเรียกว่าการสืบทอด สืบทอดสกุลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
เอ่อ เอ่อ เราเห็นบทบาทของคุณหมอในโรงพยาบาลกันไปแล้ว ลองมาดูชีวิตคุณหมอในวันธรรมดากันบ้าง ว่าตอนที่คุณหมอเป็นคุณพ่อ และอยู่กับครอบครัวนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
เวลาแม่ออกตรวจเนี่ยก็จะอยู่ดูลูก คือต้องบอกว่าโชคดีว่า
อืม
คือผมกับภรรยาเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยคือเลือกเองได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าเวลาเขาทำงานผมก็ดูลูก
อืม
เวลาผมทำงานเขาก็ดูลูกเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นเป็นคุณพ่อ full time เลย
ปกติเขาจะติดคุณพ่อหรือเขาเขาติดคุณพ่อหรือเขาติดคุณแม่มากกว่า
อืมแล้วแต่ช่วงครับจริงๆว่าตอนตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นเด็กๆตอนเด็กๆหน่อยเนี่ยก็จะติดผมเยอะกว่า
อืม
เออปกติคือเวลาผมผมจะอยู่กับเขาเยอะหน่อย
อืม
ก็มีอะไรก็จะจะเรียกอย่างว่าตื่นมากินนมก็จะเรียกเรียกพ่อก่อน
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ย้อนกลับไปตอนคุณหมอ พบ ภรรยาครั้งแรก
ครับผม
อ่าคิดไหมว่าจะแต่งงาน
เออ ไม่ได้คิดครับ
อืม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนั้นก็ก็ไม่รู้คือจริงๆผมต้องบอกว่าผมเจอภรรยาเนี่ย
อืม
ตอนปี ศูนย์เก้า
อืม
คือเขาเป็นอาจารย์แลกเปลี่ยน
อ๋อ
คือเขาไปสอนที่ไทยครับก็เป็นอาจารย์เป็นเป็นในโครงการอาจารย์แลกเปลี่ยนของมหาวิทยาลัย
ที่เมืองไทยอืม อืม
เขาก็ไปสอนที่ไทยอยู่ปีหนึ่งพอดีผมตอนนั้นน่ะเรียนภาษาจีน ก็เลยรู้
ที่ที่มหาวิทยาลัยนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ภรรยาเป็นอาจารย์แต่ว่าไม่ภรรยาไม่ได้สอนคุณหมอ
ก็เลยรู้ เขาเขาเป็นอาจารย์ ไม่ได้สอนผมครับครับตอนนั้นก็คือรู้จักกัน
อ๋อ อืม
พอรู้จักแต่พอมาสนิทเนี่ยมาสนิทเนี่ยตอนปีหนึ่งหนึ่งคือผมมาเมืองจีนแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาผมมาแล้วเนี่ยคือผมมีปัญหามีอะไรก็ก็พยายามก็ปรึกษาเขาแล้วก็ค่อยสนิทกัน
อืมอืม อ๋ออืม
ผมแต่งงานตอนปีสองก็ได้มาอยู่ปีหนึ่ง
ก็คือมาอยู่ปีหนึ่งแล้วก็พอตอนเรียนปริญญาตรีปีสองก็ก็ตัดสินใจแต่ง
ครับ ครับ ก็แต่งงานครับ
ตอนนั้นกังวลไหมคะว่าแบบ วัฒนธรรม ภาษาความต่าง
อืม
คือคือมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะเรื่องเชื้อชาติเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ จริงๆตอนนั้นไม่ได้คิดเยอะครับ
อืม
คือเอ่อผมว่าเจอคนที่ใช่
อืม
แล้วก็นิสัยดีแล้วก็ความคิดทันกันก็แต่งเลย
อืม อืมภรรยาเป็นหลังบ้านที่
เป็น
ดีมากสำหรับคุณหมอ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นหลังบ้านที่แข็งแรงมากคือสนับสนุนทุกเรื่อง
อืม คุณหมอมองอนาคตของตัวเองยังไงบ้างคะ
ถึงผมอ่ะอยากจะรักษาคนไข้มากแค่ไหนผมก็รักษาได้แค่คนจำนวนหนึ่ง
อืม
อยากจะรักษามากกว่านี้มันก็รักษาไม่ไหวแล้วคือผมต้องตอนนี้ผมต้องบอกคนไข้ว่าอย่าเพิ่งแนะนำคนไข้ใหม่นะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมต้องการอยากจะช่วยเหลือคนมากกว่านี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำคือผมต้องเผยแพร่แพทย์แผนจีนและผมจะต้องถ่ายทอดสิ่งที่ผมมีเนี่ยให้กับคนรุ่นต่อๆไปณปัจจุบันเนี้ยความสามารถในการรักษาของผมเนี่ยยังไม่พอที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นผมยังต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆอยู่ที่เมืองจีนอาจจะสักสิบ
อืม ในการ เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่ครับอาจจะสักสิบปียี่สิบปีแล้วค่อยๆพัฒนาวิชาการรักษาแล้วก็ทำให้มันเป็นมาตรฐานมันถึงจะสามารถช่วยคนได้มากกว่าเดิมคือถ้าผมมีโอกาสผมจะต้องกลับไปช่วยพัฒนา
อืม อืม วงการแพทย์แผนจีน
วงการแพทย์ ที่ประเทศไทยแม้แต่ว่าเป็นส่วนเล็กๆก็ตาม
อืม อืม และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณหมอยุทธกฤษอ่างมณีกุล แพทย์แผนจีนชาวไทยที่เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจ และยังเป็นที่พึ่งของคนไทยในจีนอีกด้วยค่ะ
ข้อคิดจากคุณหมอก็คือชีวิตต้องสู้และเรียนรู้ไม่รู้จบ ต้องมีทั้งความขยันและวิธีการสำคัญที่สุดก็คือต้องขยันให้ถูกทางและมีวิธีการที่ถูกต้องชีวิตจึงจะประสบความสำเร็จนี่คือข้อคิดดีๆประจำสัปดาห์นี้ติดตามจับจ้องมองจีนได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง สวัสดีครับ